สวัสดีครับ วันนี้นะครับ นำเสนอ กล่องคันเร่งไฟฟ้าสำหรับ รถเครื่องเสียงนะครับ โดยเฉพาะเลย อ่ะมาลองดูกัน วิธีการเสียบนะครับปลั๊กมีไว้ให้2หัว เราชักปลั๊กเดิมจะขาคันเร่งเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ เห็นไหมครับ บีบนะครับบีบแล้วก็ชักมันขึ้นมาตรงๆได้หัวจะได้ปลั๊กหลุดมาลักษณะนี้ ทีนี้เราก็ปลั๊กที่ผมมีไปให้2หัว หัวหนึ่งก็เสียบกลับไปที่สายขาคันเร่งดูนะครับ หันเขี้ยวให้ตรง กดให้ดังแป๊กนะครับกดแน่นๆมันจะดังแป๊กนะครับนี่เหลืออีกหนึ่งหัวเสียบกลับไปคืน เสียบกลับคืนที่ขาคันเร่งเหมือนเดิม อ่ะเดี๋ยวผมเสียบก่อน จะได้ลักษณะนี้นะครับ2หัว อ่ะทีนี้มาดูการทำงานของกล่องกัน ท่านจะลากหรือจะลอด จะติดแบบไหนก็ได้นะครับ ข้างหลังมีกาวสองหน้าให้ แปะไว้ตรงนี้ก็ได้นี้ก็ได้ อ่ะทีนี้ลองดูการทำงานกัน ออนกุญแจนะครับ สตาร์ท กล่องตัวนี้ จะมีทั้งหมด15โหมดทั้งหมด คือโหมด1ถึง9จะเป็นโหมดคันเร่งไฟฟ้านะครับ1ถึง9เป็นความไวคันเร่งไฟฟ้า1 2 3อันนี้คือความไวหมดเลยนะครับ ยิ่งโหมดเยอะคันเร่งยิ่งไวครับเป็นคันเร่งไฟฟ้าในตัว จนถึงโหมด9เนี่ยคันเร่งไวจัดเลย ต่อไปคือโหมดเครื่องเสียงสำหรับรถ เป็นโหมดสำหรับรถเครื่องเสียงนะครับ รถเครื่องเสียงรถยนต์ที่เปิดเพลงแล้วไฟร่วงไฟตก ไฟชาร์จไม่ทันสายแข่งสายโชว์นะครับ มี A ถึง F นะครับโหมด A ผมจะลองกดให้ดูA เห็นไหมรอบเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ ขาไม่มีคนเหยียบนะครับ รอบเดินเบานะครับไม่มีคนเหยียบ อ่ะลองดู B ขึ้นไปอีกไหม ขึ้นไปอีกแล้วครับ ขาไม่มีคนเหยียบนะครับ เปิดติดเครื่องยาวๆได้เลยไปเลือกใช้เอาเองครับมี6โหมดแล้วแต่ชอบ ได้หนักๆโหลดเยอะๆก็ใช้โหมดสูงๆหน่อย E F ยัน F นะครับ F คือโหมดสุดท้าย รอบสูงจัดไม่มีใครใช้แน่นอนรอบสูงขนาดนี้กดต่อจาก F ก็จะเป็นคันเร่งศูนย์เหมือนเดิมนะครับ กลับมาเป็นคันเร่งศูนย์เหมือนเดิมอีกแล้ว คันเร่งจะมี1ถึง9แล้วก็โหมดเครื่องเสียง ชอบใช้เบอร์ไหนก็ไปเลือกใช้กันเอาเองโหมดเครื่องเสียงไง นะครับ ติดเครื่องยาวๆครับเปิดเพลงยาวๆ ไฟทันๆครับสบายๆ อ่ะทีนี้จะมีโหมดปิดควันในตัวด้วยอันนี้เอาไปจะกดให้เป็นโหมดคันเร่งก่อน สมมุติผมใช้อยู่คันเร่งเบอร์3แล้วลดควันดำ ปิดควันได้นะครับตัวนี้นะครับกล่องตัวนี้ปิดควันได้ตอนนี้รถผมควันเยอะอ่ะเดี๋ยวปิดแผงประตูนี้ก่อน ดูกันว่าเยอะแค่ไหน คันนี้จะเยอะมากครับ โอ้ แค่เบิ้ลยังไม่จมควันยังท่วมครับ ลองปิดควันดู กดค้างไว้นะครับ10 วิ มันจะขึ้นเป็นตัว L แล้วขึ้น3ขีดอย่างนี้ปิดควันแล้วนะครับอันนี้คันเร่งจะลองดูให้ดู ว่าเหยียบจม เนี่ยครับมันจมอยู่แค่เนี้ย รอบไม่ขึ้นแล้ว ควันไม่ออกครับเนี่ยจมแล้วเนี่ย ปลดล็อกกดค้างไว้10 วิเหมือนเดิมครับจะปลดล็อกกลับมาสู่โหมดปกติโหมดคันเร่งเราใช้ไว้เบอร์อะไรมันก็จะกลับมาโหมดปกติ กล่องตัวนี้เป็นกล่องคันเร่งไฟฟ้าปรับ9ระดับนะครับแล้วก็โหมดเครื่องเสียงอีก6โหมดก็มี A B C D E F ไปเลือกใช้เอาเองครับสายแข่งสายโชว์ ไม่ต้องไปเหยียบคันเร่ง ไม่ต้องไปเอา cable tie ไปรัดไม่ต้องเอาไม้ไปกด เบสสะเทือนมันก็หลุดละ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ตัวแทนจำหน่ายกล่องซิ่ง Mpro นะครับหรือไม่ก็ที่ Facebook ผมโดยตรงเลยเดช เดียร์ ซาวด์ชาวซุ้มวัด ตัวแทนจำหน่ายกล่องซิ่ง Mpro แล้วก็ inbox มาในไลน์ก็ได้ครับไลน์ก็ ID ไลน์ก็เบอร์โทรผมเลย 0945670007 สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับสวัสดีครับ